เสริมสุข
ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารบ้านลาวครับ เวลา
ตัวซอโซ่
สองทุ่มครึ่ง เป็นไงเดือนกับพี่เลียง วันนี้สนุกไหมครับ
เมื่อยค่ะ
เมื่อย
เมื่อยค่ะ
แอบเมื่อยไปหน่อย เดินทั้งวัน
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
ประทับใจไหมครับพี่เลียง
ก็ประทับใจอยู่บ้างครับ
ยกเว้นตอนเดินนะคะ
เมื่อย
เป็นไงครับ สนุกไหมครับวันนี้
สนุกดีครับ แต่เมื่อยไปนิด
ปุ๊เป็นไงครับ สนุกไหมฮะเนี่ย
สนุกค่ะ ถ้าไม่ต้องเดินขนาดเนี้ยจะสนุกมากเลยค่ะ
พี่อ้วนสนุกไหมครับ
ดี
โอ้ดีอย่างเดียวเลย
ยัง
ง่าย
พี่เกื้องเป็นไงครับ สนุกไหมครับ
ใจครับ
ไม่ได้ยินเลย
ไกลไปนิดนึง
พี่เกื้องเป็นไงครับ สนุกไหมครับ ประทับใจไหมครับ โอเค เยี่ยม
ใจมาก
ประทับใจใครอ่ะ
โอ้ โอ้
อะไรเมาแล้วเหรอ
เมาแล้ว
ฮะอ้าวทำอะไรนั่นน่ะ อ๋อ เทเลโฟน
เมานั่งเกาหูอยู่
ขึ้นมีเปล่าขึ้นมีวะเนี่ย
อ๋ออ๋อหน้า อ๋อ
จริงโทรศัพท์ไม่ได้เปิด
ทีจอยังมืดอยู่เลย
ต้องให้เงียบเลย
เมา
แม่
อ๋อแม่
ครับคุยกับใครแม่
แม่จริงไม่ใช่แม่ทุนหัว
โอ้
แม่ทุนหัว
แม่เป็นห่วงเชียร์นี่คนไหนอ่ะ
แถวๆนั้นคือแถวๆไหนนะ
ใครว่า
หน้าแดงเลยพี่เหลียง
ยัง
ร้อนร้อน
ร้อน
อ๋อร้อน
เมื่อกี้ก็
เดือนก็หน้าแดงเลย
เขิน
เขินเขินโอ้โหตายละมาทริปนี้ทั้งเขินทั้งอายกัน อ๋อ เอา สัมภาษณ์หมดยังไม่หมดเลย
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งเป็นไงวันนี้ประทับใจไหมครับ
สุดยอดนะครับ
สนุกไหมครับ
โหครับ
อ๋อ
เหนื่อย ไกด์พาหลง
ไม่ได้หลง
ไกด์หลงไม่พอไอ้คนขับรถแม่งหลงต่อ
กว่าจะถึงนะที่
วัวจะรอบลาวเลย
เอาธงเล่นเกมแล้ว สัมภาษณ์ธงหน่อยฮะเดี๋ยวซูมให้ธงเป็นไงครับประทับใจไหมครับ
สนุกมากครับ
อ๋อ
ไม้เวียงจันทน์อร่อยไหม
มันไหมครับ
มันมาก ไว้จ้ะ
โอ้โหตายตายตาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารบ้านลาวนะครับ เดี๋ยวกำลังจะทานอาหารเย็นในวันนี้ อ่ะลืมสัมภาษณ์พี่เชนเลย
ครับ
เป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ
ก็ใช้ได้ครับ
ประทับใจไหมครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมหรือเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมตับเริ่มเพี้ยนละ เยี่ยมเลย โอเค
ก็เบียร์
อืมหือ อร่อยไหมฮะนั่นอ่ะ อร่อยไหมครับ
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
เก๊กฮวยอร่อยไหมฮะ
เมื่อกี้บอกเบียร์
ฮะ
อร่อยไหมฮะ
ก็ ใช้ได้ครับคล่องคอครับ
อ๋อรู้สึกจะพูดแหลกๆไปแล้วนะ
แหลกด้วย jet lag ด้วย jet lag
เดี๋ยวเราจะทานอาหารมื้อเย็นกันนะครับ